ปลาอยู่ไหนลูกไหนปลาชี้ก่อนชี้ก่อนปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนชี้ ชี้ก่อนเร็วไหน ไหนปลาอยู่ไหนครับ ไหน มีไหม ดูก่อน ฮะ อะไรนะ ปลา ปลาอยู่ไหนลูก ไหนปลาอยู่ไหน
ปลา ปลา
ไหน ไหนปลาอยู่ไหนชี้ก่อน
ปลา
ปลา ไหนปลาอยู่ไหนชี้ชี้ชี้เร็วชี้เร็ว <laughs> แม่ไปสั่งข้าวอยู่ ปลาอยู่ไหนลูกชี้ชี้ชี้ก่อนชี้ก่อนไหนไหน ไหน <laughs>